มาครับวันนี้เราอยู่กันที่โชว์รูมรถยนต์มือ 2 ปฏิพัทธ์ออโต้นะครับวันนี้เราจะพาพี่ๆทุกท่านมาดูรถเก๋ง HatchBack 5 ประตู มีรุ่นไหนบ้าง ราคาเท่าไหร่บ้าง และชอบหรือไม่ชอบมารับชมกันในคลิปนี้ได้เลยนะครับ ยกระดับรถยนต์มือสองโชว์รูมมาตรฐานรถสภาพเกรดพรีเมียม เพราะที่นี่ปฏิพัทธ์ออโต้ยืนหนึ่งเรื่องรถสวย คันแรก Yaris X Urban ตัวพิเศษท็อปสุดโฉมสุดท้าย ตัวนี้มือหนึ่งเกือบ 700,000 กว่าบาทนะครับ คันนี้สีแดงเดิมๆ ตัวท็อปสุด ออปชั่นจัดเต็มเป็นตัวรถปี 2022 เอาไปในราคา 539,000 บาท ต่อมาตัวยอดนิยมเลยนะครับ Mazda 3 2.0 ตัว C ปี 2016 คันนี้เอาไปในราคา 379,000 บาท ผ่อนเพียง 6,000 ต่อสัญญา ยอดนิยมเลยวัยรุ่นหากันเยอะฮะ Honda Civic FK 1.5 เบนซินเทอร์โบ ตัวนี้รถปี 18 ผ่อนเพียงเดือนละหมื่นหลักร้อย เอาไปในราคา 769,000 บาท เหลือคันเดียว และ Honda Jazz นะฮะ rare item รถเลิกผลิตไปแล้วนะครับ อยู่ที่ปฏิพัทธ์ออโต้มีให้เลือกทุกรุ่นย่อย ตัวนี้ RS ปี 19 519,000 ผ่อนเพียงเดือนละ 9,000 เท่านั้น หรือจะเป็นตัวรองท็อปนะฮะ สีขาวรถปี 20 1.5 ตัว V พัทเกียร์ออโต้เดิมๆ คันนี้ผ่อนเพียงเดือนละ 7,000 น้องเล็กเลย Honda Brio แต่จี๊ดจริงตัวนี้นะ ปี 2017 เอาไปในราคา 319,000 บาท แม็กใหม่ยางใหม่ตัวนี้ผ่อนเพียง 5,000 มาต่อด้วยแบรนด์มาด้ากันบ้างนะฮะ ตัวนี้มาด้า2 1.3 ตัวสปอร์ตรถปี 2019 เอาไปในราคา 359,000 บาท ตัวนี้เครดิตดีฟรีดาวน์และมาด้าอีกคัน คันนี้เป็นตัว 5 ประตู 1.5 เครื่องยนต์ดีเซลปี 2016 ราคา 329,000 บาท ผ่อนเพียง 6,000 โอ้โห คันนี้คืออภินิหารรถอีโก้คาร์น่าใช้อีกหนึ่งรุ่นนะฮะนิสสันโนต 1.2 ตัว E Auto รถปี 20 339,000 บาท สเกิร์ตรอบคันยางใหม่ 4 เส้น เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนเพียง 6,000 ซูซูกิสวิตเหลือคันสุดท้ายตัวนี้ 1.2 GL รถปี 19 สีเทาเดิมๆล้อคอสมิกแท้ ยางใหม่ 4 เส้น 359,000 บาท ผ่อนเพียง 6,000 บาท มิราจรุ่นนี้โคตรประหยัด 1.23 สูบเรียงเกียร์ออโต้ไม่ต้องคิดเยอะผ่อน 4,000 ต่อสัญญา ได้รถปี 18 อยากจบในรุ่นอีโก้คาร์ HatchBack 5 ประตูต้องรุ่นนี้เลย City 1.0 เทอร์โบตัวโฉมปัจจุบันคันนี้เป็นรถปี 2022 เอาไปในราคา 569,000 บาท ถ้าเกิดอยากได้ผ่อนถูกสุดๆ ต้องคันนี้เลยครับ บิดาอีโก้คาร์นะฮะนิสสันมาสีฟ้าเดิมๆ รถปี 2017 แม็กใหม่ยางใหม่ตัวนี้ 279,000 บาท ผ่อนเพียง 4,000 ปิดท้ายด้วย Eco Car 5 ประตูแบรนด์หลักตัวนี้ Sport Premium Black Roof รถปี 2020 ผ่อนเพียงเดือนละ 7,000 บาทสำหรับในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับ รถ Eco Car Hatchback 5 ประตู จัดโปรโมชั่นที่ดีที่สุด ฟรีจัดโอน ฟรีประกันจัดส่งฟรีทั่วประเทศ รับประกันโครงสร้าง รับประกันหลังการขาย แล้วมีบริการจัดส่งฟรีทั่วประเทศสำหรับใครสนใจรีบโทรติดต่อมาได้เลย มีจำนวนจำกัดตอนนี้